อนาถบิณฑิกเศรษฐี เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงโดดเด่นในสังคมสมัยพุทธกาลในอินเดียแคว้นโกศลกรุงสาวัตถี รวยเอามากๆ ไปซื้อที่ดินสร้างวัด เชตวันให้พระพุทธเจ้าอยู่450 ล้าน45 โกฏนะเฉพาะซื้อที่ดินนี้นะแล้วมาสร้างนู่นสร้างนี่เข้ามาอีกหมดเป็น80 โกฏ โกฏ10 ล้านเป็นโกฏ ที่นี่10 โกฏมันก็เป็น100 ล้าน เสร็จแล้วก็ให้ทาน แต่ก่อนนั้นท่านยังไม่ได้นับถือพระพุทธเจ้ายังไม่เข้าถึงพระรัตนตรัย ท่านเลี้ยงเทวดา ทำศาลพระภูมิข้อเจาะไว้ บ้านมีกำแพง มีประตูออกจากบ้านใน4 ทิศ เปิดไฟไว้ให้หมดเดี๋ยวไฟชาวบ้านดูดกินหมด เตยเตยเว้ยอยู่หันปัญญามูเศร้าฟ้าวแต่สีมอด ทีนี้ กำแพงบ้านของเศรษฐีนี่ ทำประตูซุ้มประตูเหมือนทางเข้าในวัดนี่4 ทิศ แต่ละของที่มีประตูซุ้มประตูเนี่ยจะทำ ศาลพระภูมิไว้ ให้เทวดาอยู่คนอินเดียเขาเชื่อพระเจ้าเขาต่อเลี้ยงเทวดาจึงมีคำกล่าวที่พระพุทธเจ้าสอนว่าปัญจพลีกตาโหติ วิธีใช้ทรัพย์ เลี้ยงตนเองอยู่เป็นสุขเลี้ยงบิดามารดา บุตรภรรยาสามีทาสกรรมกรอยู่เป็นสุข หลังจากนั้นทำความปลอดภัยให้แก่ตนเองโสด ถิง อัตตานังกโรติ เอาเงินนี้ทำให้เกิดความปลอดภัยแก่ตนเองเอาไปฝากไว้ฝังไว้ตรงไหนก็ได้ หลังจากนั้นจงทำพลีนะ คือสิ่งที่ได้มาด้วยกำลังเนี่ยเอาไปมอบให้5 อย่าง ปัญจพลีกตาโหติ หนึ่งทำบุญอุทิศ ให้แก่ ผู้ที่ตายไปที่มีบุญมีคุณปุพเพตปี สองญาติพลีเลี้ยงญาติพี่น้องของตนเองคนไหนขาดแคลนลำบากให้เขาได้พึ่งพาอาศัยเรา ต่อไปภายหน้ามันอาจจะได้อาศัยเขา สาม อติธิพลี เขาแปลว่า เอาไว้ต้อนรับแขก แต่จริงๆแล้วอาตมายังไม่แล้วใจ ดิถีติถินั่นแปลว่าวันแปลว่าวันว่าคืน อะแปลว่าไม่ พลีแปลว่ามอบไว้สำหรับ วันที่เราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่างนี้น่าจะชัดเจนกว่าส่วนหนึ่งเอาไปฝากธนาคารคือฝังดิน สมัยก่อนเขาไม่มีธนาคารนะเขาฝังดิน แต่จะเอาไปฝังหมด เอาไว้เน่ เธอเจ็บหัวปวดท้องยังมาคำกลางคืนเจ็บไข้ได้พยาธิ แต่เขาแปลว่าเอาไว้รับแขกก็ไม่เป็นไรจบดี สี่ราชพลี มอบให้พระราชามหากษัตริย์เสียภาษี บำรุงรัฐแว่นแคว้น เฉลี่ยสิ่งที่ตนเองมีได้มาโดยถูกต้องแก่เพื่อนร่วมประเทศร่วมรัฐ เพราะฉะนั้นเมืองไทยเรานี่ดีนะ ใครมาทำบุญให้วัดออกใบอนุโมทนาบัตรไปยกเลิกภาษีเมืองไหนมี เมืองนี้มี นี่ ชื่อว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ที่ออกกฎหมายนี้มาเนี่ย ยังรู้จักคำสอนของพระพุทธศาสนาแต่ไม่แน่นะ ต่อไปนี้มันอาจจะออกยกเลิกเว้ยอนุโมทนาบัตรไม่มีการยกเลิกภาษีเสร็จอีกนะ ศาสนาของเราก็หมดปุ๋ยไปอีก สุดท้ายเทวตาพลี ไว้เส้นสวงเทวดาเอาไว้บูชาเทวดา ซึ่งเขาเชื่อมาแต่ก่อนพระพุทธเจ้าของเราไม่ใช่เป็นนักขัดคอ พออนุโลมได้ก็ดี ไม่ต้องไปทะเลาะกับบ้านกับเมืองเขาหรอกอัฏฐจินตาวสานุคา แต่ที่นี้เทวดานั้นมันมีหลายระดับ เยเยสังเทวตานังปูชิตา อะไรก็ได้ที่เขาบูชาอันนั้นเป็นเทวดาจึงมีงัวมีควายเนี่ยเป็นเทวดาทั้งนั้นในอินเดีย อนาถบิณฑิกเศรษฐีท่านยังไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาท่านก็ปลูกศาลพระภูมิไว้ สี่ทิศ ทีนี้ ต่อมาท่านเห็นว่ามันมากไป มันเลี้ยงยากเอาไว้ข้างเดียว ตั้งศาลพระภูมิไว้ทางด้านทิศ ตะวันออกทางเข้ามา อยู่ใน ซุ้มประตู พอท่านมานับถือพระพุทธศาสนาสร้างวัดสร้างวามาหมดเงินเป็น80 โกฏิ พระพุทธเจ้าพระสงฆ์เที่ยวเข้าบ้านของอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่ เทวดามันกลัว มันอยู่ในซุ้มประตูพอพระพุทธเจ้ามาพระภิกษุมามันลง มันอุ้มลูกอุ้มหลานมันลง ก็น้อยใจเลยเทวดา เมื่อพระพุทธเจ้าพระสงฆ์เข้ามาแล้วพวกเทวดาทั้งหลาย อนาถาบิณฑิกเศรษฐีลืมไม่สนใจอีกแล้ว มันไม่ได้ช่วยอะไรเราเลย ก็เอาเงินทุนทรัพย์ของท่านเนี่ย มาเชิดชูพระศาสนาเพื่อผดุงธรรมจรรโลงโลกหล่อเลี้ยงธรรมแก่สังคม ท่านก็เลยคิดว่าเงินที่เรามีอยู่นี้เราหามาได้โดยชอบธรรม เราจะทำเป็นสังฆกรณวสิกตา จริยา จะเอามาช่วยสงฆ์นี้อนุเคราะห์โลกแล้วแต่ท่านจะเห็นสมควรจะเลี้ยงหมู่สงฆ์อย่างน้อยวันละ500องค์ไม่ให้ขาด เอาไปเอามาเงินหมดเว้ย ตรงนี้พระพุทธเจ้าเริ่มมองเห็นความสำคัญนะ ปรับอาบัติพวกเราเหลืองๆนี่นะถ้ารับไม่เลือกนะ เพราะฉะนั้นพี่น้องทานเยอะๆเนี่ยอาตมาเป็นห่วงแล้วนะ เมื่อฮอดบ้านบ่แล้วบัดนี้ไปจกถงนั่นถงนี่ใบไปใบมา อย่าสู่ท่านหลายท่านเสียเสียง สิเอาหยังมาเลี้ยงมามเบิ่งหน้าเบิ่งหลัง จบเจือซะก่อน บ่เดือดร้อนบ่ สัทธายวัตติโภเคนะหายติ ศรัทธาเพิ่มขึ้นมากเพิ่มขึ้น แต่โภคะลดลงลดลง เมื่อบุคคลนั้นเข้าถึงธรรมระดับโสตปฏิยังคะโสดาบันนี่ยอมทุกข์ยอมยากนะ พระพุทธเจ้าให้สังเกต อย่าเอาของเขานะ ถ้าเขาจนเขาให้ทานเท่าไหร่เขาให้ต้องดูต้องรับผิดชอบ อาตมาจำได้ตอนเด็กๆแม่อาตมาเนี่ยตัวการดี แนวกินแซ่บๆคนจะให้เฮากินจักเทื่อ เสียงไว้อย่างดีผู้น้อยไว้ ย่างไปใกล้พ่อปานแม่งอดตอดเพิ่นมึงจะไปใกล้ของกูได้กูจะเอาไว้ถ้าใส่ถ้วย โอ้ยจังได๋น้อยอีแม่นี่นอว่าซั่น เขาเจ้ามาแผ่ เงินทองของมีค่าเอาไปบูชาเอาไปใส่ ฝังลูกนิมิตเอกลูกเอก บ้านเฮาว่ายอนบือสิม บ่มีหยังมากลุ่มแก้เอาเงินหัวหนามอยู่ในข้อลูก แต่ก่อนนั้นเงินหัวหนามเงินฝรั่งเศสมายึดประเทศลาว เขาใช้เงินหัวหนาม ได้ข้ามมาก็เจาะรูก็ห้อยคอให้ลูก เขาจะผัดตัวกันเป็นตัวคนตะกี้ผีหัวหนามนี่ผีย่านว่าซั่น คันบอกหัวหนามนี่อยู่ข้อเล็กน้อยนะผีย่านมาแขนคอ อาตมาก็ได้ตัวเบ้อเร่อเลยไปแพงบักเงินหัวหนามมาเลย ห่อนมือเขามาแพ้บุรุษมากลุ่มแกเอาอยู่ในคอเขานี่อิมให้แม่ไปท่านซะบักหลาศาสนาจังบ่อึดเอาหลายกว่าเขาบ่ให้เจ้าว่าซั่นกลุ่มญาติไปท่าน คอยให้น้ำอยู่3 มื้อเงินหัวหนามข่อย นี่คือพระพุทธเจ้า ให้พระเราสังเกต ตระกูลนั้นเป็นเสขสมมุติ คือเขากำลังศึกษาธรรมจนมีศรัทธายอมหมดยอมสิ้น ขอให้พระสงฆ์เอ่ยปากมา เพราะฉะนั้นภิกษุไปขอสิ่งของ จากเสขสมมุติตระกูล เมื่อได้มาไม่ดูหน้าดูหลังเขากำลังจนๆนี่บางทีกำลังจะกินเข้าปากเอาออกมาทาน แย่งจากปากลูกปากหลานมาทาน ปรับอาบัติปฏิเทสนิยะพวกเรานี่ก็ดูกันหน่อยนะ โมเมนต์เอิ้นเอาเอิ้นเอาดี ไม่ใหญ่ข่อยบ่มีเงินเมื่อบ้านจ่อยได้สิบอกให้ เมื่อฮอดบ้านฮอดเฮือนซะก่อนเบิ่งพ่อเป็นไปได้จังออกปากลางคนก็คิดอยู่ ขึ้นหน้าขึ้นหลังพระพุทธเจ้าเฮาสอนให้มีปัญญา แต่อนาถบิณฑิกเศรษฐีนี้เข้าถึงธรรมระดับโสตปฏิยังคะโสดาบันทานจนหมด ยากจนได้บาทนี่ เทวดามันก็จ้องอยู่ เพราะว่าทานให้แต่พระ ไม่เลี้ยงเทวดาเลยศาลพระพงพระภูมิลืมหมดเสร็จแล้วเป็นอย่างไร วันหนึ่งพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นประธานฉันอยู่ที่บ้าน อาหารไม่ดี ข้าวต้ม ข้าวปลายนะข้าวสารสวยๆก็ไม่มีเงินซื้อแล้วมันจนเลยพาลูกน้องกินข้าวปลายเกวียน เสร็จแล้วก็ต้มผัก ดองผักพะอูมผักเสี้ยนผักเราเนี่ย เอาไปถวายพระพุทธเจ้าพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าท่านก็รู้อยู่ดอกแต่ท่านถาม คือหบดีเดี๋ยวนี้ในตระกูลของท่านยังยินดีให้ทานอยู่หรือ ท่านบอกว่าผมไม่เคยอิ่มผมไม่เคยเต็มผมมีความสุขมากเมื่อได้เห็นพระสงฆ์หมู่ใหญ่ ผมให้ทาน แต่ว่าบัดนี้ทานมันไม่ปราณีเงินทองหมดไปแล้ว ผมคงไม่ได้บุญมากเหมือนแต่ก่อนผมมีแต่ข้าวปลายเกวียนเป็นที่หนึ่ง น้ำ ต้มน้ำผักดองผัก พะอูมเป็นที่อันนี้พูดสำนวนโบราณไปว่าบ่มีหยังกูมือนี่เบิดแล้วญาติบ่ได้บุญคือเก่าแล้วคนหน่อยนี่ เขาต้มเขาปลายต้มกับสมผักเสียนมื้อนี้แล้วท่านเลี้ยงพระหลายๆนี่ก็ได้พระสัน พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าการให้ทานของท่านนั้น ประมาณค่าไม่ได้นัตถิจิตตังปสันนำหิอปการนามาทักขินา ทักขินาทานของท่านที่เลื่อมใสอย่างยิ่งบุญนี้ไม่น้อยเลยหาประมาณไม่ได้เวลามะพาม รวยที่สุดในโลกเลี้ยงคนในชมพูทวีปนี่7 เดือนเต็มๆไม่ให้คนทำไร่ทำนา2 ปีคนหมดทวีปนี่เลี้ยงคนเดียว แต่เขาไม่ได้บุญมากเท่า ข้าวต้มปลายเกวียนกับน้ำผักพระอุมของท่านเพราะอะไร ทักขิเนยยะบุคคลของเขาไม่มีศีลมีธรรมอะไรเลย เขาให้ทานเล่นโกโก้ ท่านอาจจะแปลกใจว่าเวลามพราหมณ์นั้นคือใคร เรานี้เองสมัยหนึ่งเราเกิดเป็นเวลามพราหมณ์รวยมากเพราะเหตุแห่งการให้ทาน ท่านสะส้ายยายอย่างท่านโลเล่ไปวานแต่เจ้าของมีวานไปหลด บ่ได้เลือกยังเลยบาด เสร็จแล้วก็เลยปลื้มใจ เทวดามันนั่ง อยู่ที่ศาลพระภูมิที่ซุ้มประตู มันได้จังหวะพอดีมึงบาดนี่วะสัน ทีแรกตั้งใจจะเตือนเศรษฐีอยู่แล้วว่าทานกับสมณะล้นๆเนี่ย ไม่ได้อะไรเลยมีแต่เสียมีแต่หมดแต่ยังเกรงใจ พอวันนั้นได้ยินเสียงโต้ตอบสนทนากับพระพุทธเจ้าแล้วได้จังหวะพอดี พระพุทธเจ้าลงไปแล้วกลางคืน ก็มาปรากฏกายในห้องนอน เศรษฐีก็เลยถามว่าใคร ใครนะเข้ามาในห้องเรา เทวดานั้นก็บอกว่าข้าพเจ้า อยู่ที่ซุ้มประตูของท่าน ท่านมาทำไมอยากจะมาเตือนท่านเดี๋ยวนี้ท่านมองไปแต่ข้างหน้า แต่ท่านไม่เคยแลคืนข้างหลังเลย เพราะอะไรหรือ ท่านมองคืนข้างหลังสิ ตั้งแต่10 ปีย้อนหลังไปโน่น ท่านมีแต่ความร่ำรวย ทำอะไรรวยเป็นกอบเป็นกำแต่บัดนี้ท่านมองไปข้างหน้าสิ ข้าวต้มปลายเกวียนกับผัก ส้มผักพะอูม ทรัพย์ของท่านหมดสิ้นไปพินาศไปชิบหายไปเพราะอะไร ท่านมองคืนหลังสิ แต่ก่อนท่านเคยให้เทวตาพลี เทวดาเช่นเราท่านเคยมอบของให้ ทุกวันทุกวันท่านเคยเลี้ยงท่านเคยบูชา แต่บัดนี้สมณะโคดมและลูกศิษย์ของสมณะโคดมผู้นุ่งเหลืองห่มเหลืองผู้ มีศีรษะโลนเที่ยวเข้าเที่ยวออกทรัพย์สมบัติของท่านพินาศ ประโยชน์อะไร กับการเลี้ยงดูสมณะโลนๆเหล่านั้น ท่านอยากรวยอีกอย่างเก่าไหม ท่านคืนมาเลี้ยงดูเทวดาอย่างเราสิ ทุกวันนี้พวกเรายังบูชาศาลพระภูมิอยู่รวยไหมล่ะ เทวดานักเลงก็มีนะ อนาถบิณฑิกเศรษฐีลุกขึ้นเลย ชี้หน้าเนี่ยอเปหิเทวเตเตหิใส่ห่วงไปให้พ้น นี่ถ้าเข้าถึงธรรมระดับโสตปฏิยังฆาเนี่ยบริยานเทวดาไต้เลยนี่ บริอ่อนซ่อนซาก มีแต่เทวดามากราบมาไหว้เราเท่านั้น นี่เป็นเครื่องวัดนะ เครื่องวัด ภูมิธรรมระดับโสดาบัน เดี๋ยวนี้อยู่ในวัดก็มีห่านผีพร้อมได้ เลี้ยงผีก็มีหลังวัด พระก็ยังย่านผีอยู่ยังสิย่านผีปอบเขาอยู่ โอ้ยจะมันเป็นหายปานนั้นพ่อไปแต่เฮาเนี่ย ใส่หัวหนีให้พ้น บอกคนใช้เลยไปเผาทิ้ง มันอยู่ใส่วัดท่าน เทวดาตอนนี้ร้องไห้ ไปหามเหสักหลักเมือง ที่เมืองสาวัตถีไปเล่าเรื่องให้ฟังว่าข้าพเจ้าไม่มีที่อยู่อีกแล้ว ขอท่านจงไปช่วยข้าพเจ้าไปพูดกับเศรษฐีไปขอขมา โอ้ว่าท่าน มเหสักหลักเมืองไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้ท่านประทุษร้ายผู้มีศีลมีธรรมเช่นนั้น เราไม่กล้าดอกเราก็กลัวนู่นไปหาท้าวจตุโลกบาล ไปหาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่บอกโอ้ยไม่ไหว เทวดาทั้งหลายน้อมเศียรอภิวาทบุคคลผู้ มีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญาถึงโสตปัจจยังคะอย่างนี้ท่านไปพูดทำไม เราจะบอกท่าน จงไปหาพระอินทร์ เผื่อพระอินทร์จะช่วยท่านได้ให้มาขอร้องขอขมา ขึ้นไปหาพระอินทร์อีกเล่าให้พระอินทร์ฟังพระอินทร์บอกไม่ได้แม้เราก็ไม่กล้า แต่เราจะบอกอุบายให้ท่านท่านจงทำทันทกรรม ลงโทษตนเอง แล้วจึงไปขอขมาลงอย่างไร เศรษฐีเป็นผู้เข้าถึงธรรมไม่มักถ้อยมักความไม่ทะเลาะใครดอก สังเกตดูถ้าถึงศีลถึงธรรมระดับนี้เถียงคนอื่นก็ไม่เก่ง เคยเถียงเก่งๆเศร้าไปขี้ข้านเถียงถือของเจ้าเศร้าซะขอยอม ผัวเมียถ้ามีธรรมระดับนี้เลิกทะเลาะกันหมดโอกาสทะเลาะกัน มีแต่แพ้กัน เรามาแพ้กันเถิดยอดรักทนเจ้าน้อยก็แพ้ท้องอุ้งปุ้งกันเท่านั้น คนพูดว่าก็ ให้เข้าเนี่ยมันบ่ยอมแพ้กันบัดนี้มีแต่ข่อยเถือกผู้เดียวพีกันเถียงกัน ถ้าเข้าถึงธรรมระดับนี้ ไม่มีโอกาสทะเลาะจาคะ แม้จะถูกแค่ไหนก็ตามพูดด้วยเหตุผลไม่รู้เรื่องยอม จาคะไหลจอดออกไปพูดไปมันจะลาม คนโกงมายืมเงินเศรษฐีไป18 โกฏ ท่านจงปลอมตัวแปลงเพศเป็นเสมียน แล้วไปทวงเอาหนี้18 โกฏนั้น เขาโกงไปฟ้องไปทวงให้ได้ ด้วยเทวานุภาพของท่าน เศรษฐีมีทรัพย์อยู่18 โกฏฝังไว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดี น้ำเซาะตะลิ่งพังหายไปในแม่น้ำท่านจงไปเอาคืนมาให้เขา เศรษฐีร่วมหุ้นค้าขายทางทะเลเรือสำเภาแตก18 โกฏสูญไปในน้ำไปเอาคืนมา เป็นจักโกดบาทใน18 3ตักก็ไป50 กว่าโกด54 โกดนั่นก็คือ540 ล้าน ถ้าท่านทำอย่างนี้แล้วจึงไปปรากฏกายต่อเศรษฐี แล้วก็ขอขมาว่าได้ทำทัณฑกรรมจงนำเงินนี้ไปใส่ยุ้งใส่ฉางของเศรษฐีให้พอเศรษฐีจะได้เงินนั้นไปทำบุญทำกุศลเลี้ยงดูพระสงฆ์องค์เจ้าผู้ หล่อเลี้ยงโลกด้วยคุณงามความดีผู้คุ้มครองโลกจะได้ช่วยสนับสนุนนั้น ได้อุบายจากพระอินทร์เวย มาเลย ลงมาปลอมแปลงเพศเป็นเสมียนบัญชีไปตามทวงหนี้ได้18 โกด แล้วก็ไปเอาที่มันถูกน้ำเซาะลงในตลิ่งที่ถูก เรือแตกเอามาให้หมด เอามาให้เศรษฐีเอามาไว้ที่เรือนคลัง แล้วก็ไปปรากฏกายแก่เศรษฐีอีกในกลางคืนในห้องว่าท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าได้ทำโทษลงทัณฑกรรมแก่ตนเองแล้ว ข้าพเจ้าผิด ที่บอกให้ท่านเลิกทำบุญทำทานเลิกนับถือพระสมณโคดม วันนี้ทรัพย์ของท่านข้าพเจ้าเอามาให้หมดแล้วที่เสียไป54 โกด เศรษฐีลุกไปดูเต็มมีแต่เงิน ก็เลยบอกว่า เรายังยกโทษให้ท่านไม่ได้ ท่านต้องไปกับเรานู่นเชตวัน ไปหาพระพุทธเจ้าซะก่อน ให้พระพุทธเจ้าเทศให้ฟังจนเทวดาตนนี้ได้เปลี่ยนใจมาเป็นเทวดาสัมมาทิฏฐิได้กล่าวคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ เข้าถึงพระรัตนตรัย อย่าลืมนะเทวดาเขาก็เป็นได้ศาสนาอื่นเขาก็ให้ทานพี่น้องมุสลิมพี่น้องคริสเตียนเขาเป็นได้เทวดาในชั้นชกามาวจรนี่ ตั้งแต่ชั้นธรรมดาเนี่ยขึ้นไปจนถึงนู่น ถึงปรนิมิตสวัสติ แต่เทวดาเหล่านี้ก็ยังมีกิเลสเหมือนกับคนหมดบุญก็เวียนมาใหม่ ไม่มีความประเสริฐเท่ากับมนุษย์ผู้เข้าถึงโสดาบัน จึงบอกว่าเทวดาทั้งหลายก็ไม่สามารถจะเคลื่อนเขาออกจากพระสัทธรรมนี้ได้ พวกเราเป็นอย่างไร เดี๋ยวนี้ยังมีศาลพระภูมิอยู่ไหมล่ะ เมื่อฮอดบ้านเนี่ยถ้ามีความ แกล้วกล้าทางจริยธรรมเข้าถึงธรรมระดับนี้ เซินสะเดอว่าสัน ไปหาอยู่กินผู้เดียวเด้อว่าสันเฮือนคอยก็เฮ็ดให้เจ้าเสาเดียวนึงเจ้าไปเฮ็ดเอา10สั้นผู้เด้อว่าสัน ไปว่าสัน หรือบ่อยากไปบอกว่าสัน ถ้าบ่อยากไปก็อยู่น้ำกันนี้อย่าหายอย่ายากเด้อหักแพงกันเด้อเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันเด้อ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าให้เป็นสหาย ปูเชติ มาเนติ มานิมันตินัง ปูเชติปูชิมันตินัง เมื่อเทวดาได้รับการนับถือเขาจะนับถือเราตอบ เมื่อเขาได้รับการบูชาเขาจะบูชาเราตอบ แต่ไม่สยบ ถือว่าเป็นหมู่กัน ขันมีอยู่ในเฮือนก็อยู่นี่เด้อ ขันอยู่ดีหันอยู่นี่เด้อขันบ่ดีแล้วเฮาสิไล่หนีได้ว่าซั่น บ่แม่นสิหาแต่หัวหมูหาแต่หมากไม้ไปตั้งเอาไปให้อีพ่ออีแม่เจ้าของผลกินเนี่ยมันแซ่บ ไปแล้วโอ้ย บูชาเทวดาจนไฟไหม้เฮือน อำเภอวานรนิวาสไฟไหม้เพิ่นข้าแต่จุดธูปจุดเทียนบูชาหลาย เจ้าของหนีลืมเทวดากับบ่มอดให้เลยบาดนี้แหงแลนหนีก่อนหมู่